อ้าวทีนี้ไปดู พรรคหนึ่งที่ก็โอ้โฮต้องบอกว่า ต้องจับตาดูนะว่าจะเดินไปยังไงนะคือคนที่ยึดกุมการนำพรรคตอนนี้คือหัวหน้าเลขา รองเลขาเนี่ยแล้วก็กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแล้วแหละ ลุยไฟ ลุยไฟไปร่วมรัฐบาลนะพรรคประชาธิปัตย์นะโดยที่เสียง วิพากษ์วิจารณ์จากสมาชิกพรรคจากคนนอกจากอะไรต่างๆนี่ก็อึงมี่นะแต่ก็ไม่เป็นไร นะ ก็คงคิดว่า
เละคาบ้าน
นะ
เละคาบ้าน
จะเละกาบ้านไม่เป็นไรฉันก็ยอมเละนะเพื่อแลกกับการเป็นรัฐบาลแลกกับการทำงานให้ประชาชนนะ <chuckles>
เขาบอกว่า คอยดูแล้วกัน เดี๋ยวพอได้ร่วมรัฐบาลแล้วมีผลงานออกมาเนี่ย รับรองเลยว่าศรัทธาของคนจะกลับคืนมา
อานี่ๆๆๆเขาเดี๋ยวนี้เขาจะมีประโยคอะไรนะคุณหนิงเดี๋ยวนี้เขาจะมีประโยคคำว่าเวลาโดนแบบนี้นะ
กลับมาไม่กลับมา ค่ะ ค่ะ
เราจะตอบโต้แรงๆด้วยการทำงานของเรานี่ อา
เราต้องรอดูนะคะ <chuckles> รอดูว่าการทำงานที่หนักหน่วง หรือว่ามีผลงานมันจะเรียกศรัทธาของคนกลับคืนมาได้หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าคนที่เขารักประชาธิปัตย์อ่ะ เขารักที่อุดมการณ์
อืม
เขารักในความเป็นประชาธิปัตย์ เรื่องผลงานก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าที่ผ่านมา
อืม
เอาที่ผ่านมาเนี่ย หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ประชาธิปัตย์ก็มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน ในการต่อต้าน ความทุจริตคอร์รัปชัน ความไม่ถูกต้องนะ เรื่องความสุจริตเนี่ย เป็นสถาบันการเมืองที่เก่าแก่ คือคนชื่นชอบประชาธิปัตย์ด้วยจุดนี้เพราะฉะนั้นการที่ประชาธิปัตย์
อืม
ทลายจุดยืนนี้ออกไป เพื่อที่จะไปร่วมรัฐบาล ซึ่งมีนายทักษิณชินวัตรบงการอยู่เบื้องที่สูงที่สุดเนี่ย มันจะทำให้ศรัทธาของคนกลับคืนมาได้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องในอนาคตที่ต้องรอดูผลนะคะ แต่ตอนนี้คนประเมินเอาไว้ให้ว่าต่ำ10แน่นอนสำหรับการเลือกตั้งในรอบถัดไป
อืม
แต่จะเป็นการปรามาสอะไรมากเกินไปหรือเปล่า เราก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าประชาธิปัตย์ในการตัดสินใจครั้งนี้ เละคาบ้าน เมื่อช่วงของวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เรียกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะคะ เมื่อมีมติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย แล้วก็มีคุณเดชอิศมาขอบคุณ มีกรรมการบริหารพรรคนะ ก็มาขอบคุณอะไรกันแถลงอะไรกันอย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าหลังจากนั้น ทัวร์ลงค่ะ <laughs> ทัวร์ลงประชาธิปัตย์ถึงขนาดที่ทำให้เพจประชาธิปัตย์เนี่ยต้องปิดคอมเมนต์เลยทีเดียวนะคะ
เออ
<laughs>
เออ นะ ถึงว่ามีคนผ่านไปแถวซอยระนอง2ซึ่งเป็นที่ตั้งของพรรคประชาธิปัตย์น่ะ บอกโอ้ทำไมแถวนั้นวันอาทิตย์ก็รถติดนะโอ๊ยวันอาทิตย์แถวนั้นมันไม่มีอะไรเนี่ยบอกมีสิเนี่ยรถทัวร์ไปจอดเต็มลานพักออกมานอกถนนเลย นะ <chuckles>
<laughs>
นะ
<chuckles> แต่มีคนนึงนะ
แล้ว เออ
พี่กองเชิญค่ะพี่กองเชิญค่ะ
เปล่าๆเอาเลยอะไรผมจะบอกว่า คือคอมเมนต์เนี่ยเป็นเอกฉันท์เลยนะเป็นเอกฉันท์เลย
ค่ะ
ใช่ๆแต่เขาก็มีคนมาให้กำลังใจด้วยนะคุณนันทิยา
ค่ะ แต่ ใช่ ใช่แต่มีคนอยู่คนหนึ่งนะที่มาให้กำลังใจนะอย่างน้อยมีคนหนึ่งให้กำลังใจนั่นคือนายเดชอิศขาวทองนายกชาย <laughs> ใน Facebook
<laughs>
<laughs> <laughs> ยินดีกับท่านทั้งสองครับ <chuckles> มีเวลาที่จะทำงานให้กับประชาชนตามที่ได้รับมอบหมายคิดได้ทำเป็นเดี๋ยวก็ดีเองครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เต็มร้อย
เดี๋ยว
<laughs> ฮะ <chuckles>
นายเดชอิศขาวทองนายกชายเนี่ย
ค่ะ
ยินดีกับท่านทั้งสองท่านทั้งสองนี่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีสองคนนี้ใช่ไหมหัวหน้ากับเลขาถูกไหมซึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในท่านทั้งสองเนี่ยมีนายเดชอิศด้วยยินดีกับตัวเองเหรอ
<laughs>
<laughs>
เขามีคนเข้าไปแซวบอกว่าเดี๋ยวลืมสลับ account หรือเปล่า นะลืมสลับ
เออ
account ตัวเองหรือเปล่าแบบโป๊ะแตกมากอะ เออยินดีแบบมายินดีตัวเองเป็นรัฐมนตรีเฉยอะ
เออ นี่ๆผมชอบ เออนี่ๆแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งนะนี่ๆเขาคงเป็นคนใต้น่ะนะ
เออ ค่ะ
เขาบอกว่าอาจจนเลือน นะบ่าวเฮ้อ คนบายเขาไม่อวยตัวมีแต่คนไม่บายที่ทำได้ฮ่าๆๆๆหมายถึงว่าไงล่ะพี่น้องคนใต้จะช่วยแปลหน่อยแต่ผมแปลถูกหรือเปล่านะหมายความว่าคนดีๆเนี่ยเขาไม่อวยตัวเองหรอกใช่ไหม
<laughs> <laughs> เออ
เออ นะ
<chuckles>
มีแต่คนไม่สบายนั่นแหละนะเออ <chuckles> ที่ทำได้ <laughs>
<laughs>
เออนะคือนักการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีนักการเมืองใหญ่ๆเลยนะหัวหน้าเลขาเขาจะมีแอดมินใช่ไหมคอยดูแล
แอด
ตอบคำถามตอบอะไรต่างๆนี่อันนี้
ค่ะ
น้องแอดมินคงลืมสลับ account จริงๆแหละ นะ เออคุณเดชอิศเลยพลอยโดนไปด้วยเลยนะเออ
<laughs> <chuckles> แอดมินมาอวยตัวเองอะ
<laughs> <chuckles>
<chuckles>
อืม
เออนะแหมแล้วตอนนี้นะประชาธิปัตย์นะนี่เขา มีเพจอันหนึ่ง ยิมเอาขึ้นมาหน่อยทุกเสียงสะท้อนของท่านน่ะ คือคนก็แบบโอ๊ยถ้าเสียงสะท้อนของเราสำคัญนะ
อืม
คุณคงไม่ตัดสินใจแบบนี้หรอกใช่ไหม เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าทุกเสียงสะท้อนของท่านสำคัญกับเราเสมอ
เออ
พรรคประชาธิปัตย์เปิดช่องทางรับฟังความเห็นอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์เนี่ยทุกความคิดเห็นจะถูกรวบรวมเป็นคำแนะนำและข้อเสนอและจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการทำงานของประชาธิปัตย์ต่อไป
อืม
นะคะบอกว่าจริงเหรอฟังทุกเสียงจริงๆเหรอ <laughs> พอถ้าฟังทุกเสียงตอนนี้คุณจะไม่มีทางไปร่วมกับเพื่อไทยได้เลย
เออแล้วถ้าฟังทุกเสียงแต่ว่าปิดคอมเมนต์
<chuckles> <chuckles> เออใช่ปิดคอมเมนต์ด้วย <chuckles>
นะ ต้องบอกว่าเสียขบวนนะแล้วก็
ค่ะ
เสียรูปเสียรอยมันหมดท่าเลย รอบนี้ของประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือวันก่อนคุณนิพิฏฐ์ก็ไป คุณชวนเนี่ยมีคนไปให้กำลังใจหลายเยอะนะหลายคณะนะทั้งผมเห็นนะนักศึกษารามก็มีนะ อดีตนักการเมืองอะไรก็มีเนี่ยนะชาวบ้านก็มีเพราะตอนนี้คนเห็นใจ อดีตนายกชวน นะครับ แต่รวมถึงเนี่ยคุณนิพิฏฐ์ก็ ไปพบคุณชวนหลีกภัยด้วย นะ บอกว่า จากที่ตนและอดีตสสพรรคหลายคนมีข้อกังวลหลังประชาธิปัตย์ร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยจึงได้เข้าหารือกับนายชวนเรื่องของการเมืองแล้วก็ได้มีการปรึกษากับทางนายชวนว่า คนเก่าๆของพรรคที่มีอุดมการณ์ร่วมกับประชาธิปัตย์แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งหรือเป็นสมาชิกพรรค สามารถจะมีช่องทางเข้าไปฟื้นฟูพรรคได้หรือไม่ ซึ่งนายชวนบอกว่าหมดหนทางแล้ว ผู้บริหารชุดนี้มีอำนาจเด็ดขาดไม่ยอมให้คนเก่าเข้าไปแน่ ตนเนี่ยหมายถึงนายนิพิฏฐ์ เลยสอบถามต่อไปในมุมของคนที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์และยังคงรักยึดหลักอุดมการณ์ของพรรคไม่อยากเห็นพรรคประชาธิปัตย์ล้มหายตายจากหรือตกต่ำไปมากกว่านี้ ว่าหากคนเหล่านี้นะรวมถึงตนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในพรรคและแก้ไขอะไรได้จะมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่เราเองจะมาตั้งพรรคใหม่ และแสดงเจตนารมณ์อุดมการณ์ว่าเราคือประชาธิปัตย์แท้จริงได้ไหม ซึ่งนายชวนก็ได้ตอบกลับว่าวันนี้มีความชอบธรรมที่จะตั้งพรรคการเมืองใหม่แล้ว นะครับ คุณนิพิฏฐ์บอกว่าความคิดเห็นของผมและท่านชวน ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ประชาธิปัตย์เข้าไปร่วมกับเพื่อไทยตั้งแต่แรก วันนี้หากคณะกรรมการบริหารพรรคปิดทางไม่ให้โอกาสคนเก่าสามารถเข้าไปฟื้นฟูพรรคได้ จึงมีความเป็นไปได้ว่าบุคคลเก่าที่รักประชาธิปัตย์มีความชอบธรรมในการไปตั้งพรรคใหม่ แต่ในส่วนของท่านชวนเองท่านคงไม่ขอเข้าไปมีอำนาจ หากมีการตั้งพรรคใหม่เพราะท่านเองก็เหนื่อยแล้วนะฮะคุณนิพิฏฐ์ยังพูดต่อนะครับว่าตนเองก็เล็งพูดคุยกับคนกลุ่มเก่าที่มีสายเลือดประชาธิปัตย์ที่แท้จริงมาร่วมกันหาทางออกในการสร้างบ้านหลังใหม่พร้อมอุดมการณ์เก่า หลังจากนี้ก็ต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้หวังว่าใครจะกลับมาในตำแหน่งใดหวังแค่อยากเห็นประชาธิปัตย์ในแนวทางเดิมพรรคประชาธิปัตย์ ไม่จำเป็นที่จะมองแค่เป็นพรรคร่วมหรือฝ่ายค้านแต่เน้นแนวทางเดิมเห็นประชาชนเป็นหลักอยากเห็นคนหนุ่มที่ไม่กลัวแพ้กลับมารวมตัวกัน ไม่อยากเห็นพรรคการเมืองที่เน้นทุนนิยมสร้างความวุ่นวายจนเสียหลักนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากคือท่ามกลาง
ค่ะ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ความผิดหวังเนี่ยแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ คนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของกรรมการพรรคชุดนี้จะกลับเข้าไปฟื้นฟูพรรคภายใต้การนำของกรรมการชุดนี้มันสิ่งหนึ่งที่คุณนิพิฏฐ์คุยกับคุณชวนคือถ้าอย่างนั้นเราคนประชาธิปัตย์เก่าๆมาตั้งพรรคใหม่ไหมคุณชวนตอบเลยว่ามีความชอบธรรมแล้วที่จะทำแบบนี้
เพราะเหมือนพรรคโดนยึดไปอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะจะกลับเข้าไปหรือว่าเอาแม้แต่ว่าจะฟังคุณชวนซึ่งเมื่อก่อน
เออๆ
เนี่ยเขาก็ฟังใช่ไหมฟังผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคบ้างอะไรบ้างจะได้มีการทบทวนแต่เดี๋ยวเนี้ย
อา อา
มันไม่มีแบบนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อพรรคโดนยึดไปขนาดนี้มีจุดยืนที่เปลี่ยนไปแบบนี้แล้วก็
อา
น่าสนใจนะ
อา
กับการที่ประชาธิปัตย์จะไปตั้งพรรคใหม่ คนของประชาธิปัตย์จะไปตั้งพรรคใหม่
อืมๆ
แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นสมาชิกที่เข้าร่วม พรรคเนี่ยด้วยความคิดอะไรต่างๆคือไม่ใช่ไปสมัครสมาชิกเพราะได้รับเสื้อวอร์มแจกนะ
ค่ะ
มีไม่น้อยนะในระดับทั่วประเทศเลยเนี่ยตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเนี่ยนะ มีอยู่ทุกพื้นที่แหละแล้วก็ผมก็คิดว่าเขาก็เหนียวแน่นนะ เหนียวแน่นเพียงแต่ว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันไม่มีคนจุดประเด็นอย่างพอคุณนิพิฏฐ์จุดประเด็นมาเนี่ยหลายคนบอกเออดี
อืม
นะ
อืม
คือชื่อพรรคไม่ใช่ประเด็นแล้วนะชื่อพรรค
ค่ะ
ถึงเวลาถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ต้องทิ้งไปเอาอุดมการณ์มาก่อร่างสร้างกันใหม่ก็แล้วกันนะครับก็รอดูว่าจะคืบหน้ากัน
อืม ค่ะ ค่ะ